านเลขที่ที่มีเลขเจ็ดที่รอคอยนะคะเลขเจ็ดนะทุกคนจะบอกแบบนี้เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขของพลังงานเป็นพลังงานที่ค่อนข้างหนักอะค่ะเลขเจ็ดเนี่ยถ้าถ้าตามตำราเกือบทุกตำราเลยนะคะเลขเจ็ดน่ะจะเป็นเลขแบบว่าค่อนข้างวุ่นวายค่อนข้างสับสนค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรคะ หนัก ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีเรื่องอยู่เนืองๆอะทุกคนอย่างเช่น อยู่ๆข้างบ้านก็ไม่ชอบซะงั้น อยู่ๆเราก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้านโดยไม่มีสาเหตุ อยู่ๆก็มีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เรานี่ไม่เคยเดือดร้อนอะไรกับใครเลยแต่อยู่ๆก็เดี๋ยวลูกก็เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้เดี๋ยวญาติก็เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้เดี๋ยวก็มีคนมายืมเงินยืมตังค์เดี๋ยวก็แบบมีเรื่องเป็นอันว่าเขาไม่ให้เงินคืนเนี่ยค่ะมันจะเป็นเรื่องหนักๆแบบนี้บ้านใครที่มีเลขเจ็ดให้สังเกตดูนะ ส่วนใหญ่คุณจะไม่ทุกข์ด้วยตัวเองเลยต้องใช้คำนี้คนที่มีเลขเจ็ด บ้านใครที่มีเลขเจ็ดส่วนใหญ่คนรอบข้างหรือบริวารนะคะจะนำเรื่องมาให้คุณเสมอเสมอ เป็นเนืองๆนะคะเป็นประจำอยู่เนืองๆเรื่องนึงไปเรื่องใหม่มาเรื่องเรื่องเก่าไปใหม่มาเก่าไปใหม่มาอยู่เป็นประจำนะคะใครที่มีเลขเจ็ดนะคะคือตัวเองนี่คือดีคือฉันก็แบบไม่มีอะไรกับใครนะฉันก็ไม่ได้อะไรกับใครเลยแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีคน มาหาเรื่องมาให้มาวุ่นวายใจมาเดือดร้อนมามาทำให้เราหนักใจมาทำให้เราต้องนอนครุ่นคิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเนาะเพราะพลังงานเลขเจ็ดอะค่ะทุกคน เอาตรงพลังงานเลขเจ็ดนะมันคือพลังงานตะขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเจ็ดไทยหรือเลขเจ็ดอาราบิกอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อมันจะเป็นตะขอตะขออ่ะทุกคนตะขอนี่มันจะเกี่ยวนะคะมันมันก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวเรื่องวุ่นวายมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานเลขเจ็ดจะเป็นแนวนี้เลยนะคะพลังงานเลขเจ็ดจะเป็นแนวแบบนี้เลยนะคือ เราเนี่ย สบายดีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ความวุ่นวายจะมาแบบถาโถมแบบอ่ะเรื่องนี้ไปแล้วโอ้ยหายใจโล่งแล้วกูสบายแล้ว ไม่นานค่ะเดี๋ยวก่อนไม่นานมาอีกเรื่องใหม่นะคะมันจะไม่ซ้ำเลยนะทุกคนมันจะทำให้เรามีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเรื่องเก่าไปเรื่องใหม่มาเออมันจะเป็นแบบนี้เพราะพลังงานของเลขเจ็ดคล้ายๆพลังงานตะขออะค่ะมันจะเกี่ยวมันจะค่อนข้างเกี่ยวแล้วมันแบบมันจะทำให้เรามีบาดแผลค่ะนะคะแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง แม่หมอมีวิธีแก้ให้นะทุกคนไม่ยากเลยวิธีการง่ายมากๆแล้วง่ายจริงคนฟังนะคะในเมื่อพลังงานเขาเป็นแบบนี้สิ่งที่เราอะค่ะจะช่วยให้พลังงานเขาเนี่ยแบบว่า ซอฟหรือว่าพลังงานเขาอะแบบเฮ้ยอย่ามาบ่อยได้ไหมอะไม่ไหวแล้วอะเอออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเออมาทีเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการง่ายนิดเดียวค่ะทุกคนให้คุณนำภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ ภาพไก่อะทุกคนไม่ต้องไปหายากเลยในมือถือนี่ปริ้นออกมานะคะหรือคุณไปเจอไก่อะหรือภาพไก่ตัวไก่อะที่เป็นไก่อะทุกคน ให้เอามาติดในบ้าน เอามาวางในบ้านเป็นรูปปั้นไก่หรืออะไรก็ได้ง่ายนิดเดียวเลยเพราะอะไรคะไก่อะค่ะจะไปจิกสิ่งไม่ดีออกไปแล้วไปจิกเงินจิกทองเข้าบ้านความหมายของไก่เลยนะเพราะฉะนั้นให้มีไก่นะคะหนึ่งไก่สองปลา นะคะหนึ่งไก่สองปลาสามม้าสี่เต่าจดทันไหมหนึ่งไก่สองปลาสามม้าสี่เต่าอะไรก็ได้ค่ะสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะความหมายของไก่คือจิกสิ่งไม่ดีออกไปอะไรใครจะทำอะไรไม่ดีกับคุณทำให้คุณวุ่นวายมันจะจิกเลยจิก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 ไปฟิวฟิวไปไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะจิกเงินจิกทองเข้าบ้านนะคะไก่นะคะปลาปลาเป็นความมงคลค่ะมันจะว่ายเป็นอิสระเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นอิสระต่อคนเหล่านี้คุณจะเป็นอิสระเขาจะไม่มาวุ่นวายหรือว่าไม่มาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจนะคะปลานะคะแล้วก็ม้า คือทุกคนม้านี่คือมันเป็นการควบเร็วไงเข้าใจไหมพวกนี้ตามคุณไม่ทันหรอกพอมีเรื่องเดือดร้อนมาอย่างเงี้ยคุณไปแล้วทุกคนมันมาหน้าบ้านเคาะประตูปั๊บปั๊บปั๊บงูคุณไปแล้วค่ะไปเยอรมันเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะเออประมาณนี้ส่วนเต่านะคะก็คือสตินะทุกคนเต่าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบมีสติมีปัญญานะคะแล้วคุณก็จะสามารถแก้